อืม แอน นี่มันอะไรกัน
ก็ข้าวของแม่ไง
แล้วทำไมมีแต่ข้าวเปล่า แถมยังใส่หนังสือพิมพ์มาอีก
<laughs> แม่ มีแต่ข้าวเปล่าที่ไหนกัน นี่ฉันใส่น้ำปลามาให้ด้วยนะเนี่ย
แม่คะ ทำไมเอาข้าวคลุกน้ำปลาใส่กระดาษหนังสือพิมพ์ให้ย่าล่ะคะ
ชีต้า คุณย่าน่ะเขาแก่แล้ว <laughs> ทำงานบ้านก็ไม่ไหว หาเงินก็ไม่ได้ วันๆเนี่ยก็เอาแต่เดินลอยไปลอยมา ทำตัวอะไรประโยชน์ แม่ก็เลยต้องจำกัดงบประมาณค่าอาหารของคุณย่าเขาไง
แต่ว่าพ่อเป็นคนบอกไม่ให้ย่าทำอะไรเองไม่ใช่หรอคะ อีกอย่างพ่อก็ให้แม่ดูแลคุณย่า ตอนพ่อไม่อยู่ด้วย
ชีต้า แม่ก็ดูแลคุณย่าอยู่นี่ไงลูก แม่ดูแลในแบบของแม่ไง ชีต้าลูกยังเล็ก ลูกไม่รู้หรอกว่าค่าใช้จ่ายในบ้านเราเนี่ยมันเยอะขนาดไหน ตั้งแต่คุณย่าของลูกย้ายเข้ามาอยู่เนี่ย เราก็มีแต่ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น แม่ก็เลยต้องตัดค่าใช้จ่ายอะไรที่ไม่จำเป็นออกอะ
แต่ว่า
ไม่มีตรงไม่มีแต่ทั้งนั้นแหละ ชีต้า แล้วเรื่องเนี้ย ห้ามเอาไปบอกคุณพ่อนะ ถ้าชีต้าเอาไปบอกคุณพ่อ แม่จะตัดค่าขนมลูก ส่วนคุณแม่เนี่ย แก่แล้ว กินวันละสองมื้อก็พอ ตอนเที่ยงเนี่ย ก็กินแค่น้ำเปล่า แล้วห้ามเอาเรื่องเนี้ย ไปบอกลูกชายตัวเองล่ะ ถ้าไม่อยากให้ครอบครัวเขาแตกแยกกันน่ะ ถือว่าเห็นแก่ชีต้ามันก็แล้วกัน
ย่ากินกับหนูก็ได้นะคะ
ไม่เป็นไรหรอกลูก หนูกินไปเถอะ เดี๋ยวหนูไม่อิ่ม หนูกำลังโต ต้องกินเยอะๆ เดี๋ยวย่ากินแค่นี้ก็ได้ เดี๋ยวกินอีกทีตอนเย็นก็ได้นะลูก กินดิ
ย่าจะได้ทานข้าวแล้วนะคะ เดี๋ยวหนูจะตักข้าวให้คุณย่าเยอะๆเลย
ไม่เป็นไรหรอกลูก เดี๋ยวย่าตักกินเองได้
ย่าอุตส่าห์สอนการบ้านหนูทั้งวัน ให้หนูตักให้ดีกว่าค่ะ
เดี๋ยว ชีต้าจะทำอะไรอะลูก
ก็ตักกับข้าวให้คุณย่าไงคะ
เดี๋ยวก่อนนะลูก รอให้คุณพ่อมาก่อน เดี๋ยวเราค่อยกินพร้อมกันนะ นี่ก็ได้เวลาคุณพ่อกลับมาบ้านแล้วนะเนี่ย ทำไมป่านนี้ยังไม่ถึงอีกอะ ฮัลโหลค่ะ คุณอยู่ไหนแล้วอะคะ ฉันกับลูกรอกินข้าวอยู่ค่ะ
แอนผมขอโทษด้วยนะ พอดีผมมีงานด่วนอ่ะ ต้องทำโอทีวันนี้ กินข้าวกันได้เลยนะ ไม่ต้องรอ
โอเคค่ะ ได้ค่ะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ชีต้า ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เดี๋ยวเรากินกันเลยดีกว่านะลูกนะ วันนี้คุณพ่อไม่กลับมากินข้าวที่บ้าน
ค่ะ
เดี๋ยวชีต้า นั่นลูกจะทำอะไร
ก็ตักกับข้าวให้คุณย่าไงคะ
ไม่ต้อง เดี๋ยวแม่ทำเองจ้ะ คุณแม่กินแค่นี้ก็พอละ
แม่คะ แค่น้ำแกงจะอิ่มได้ไง
ชีต้า แม่บอกแล้วไงลูก ว่าให้อยู่เฉยๆ คุณย่าเนี่ย วันๆเขาก็นั่งเฉยๆไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้ออกแรงด้วยซ้ำ กินแค่นี้ก็พอแล้ว
แต่ว่าเมื่อเช้าย่าก็ได้กินข้าวนิดเดียว ตอนเที่ยงก็ได้กินแต่น้ำ แถมตอนนี้ก็ได้ซดแต่น้ำแกงอีก
ชีต้า เงียบ รีบกิน จะได้ไปอาบน้ำ พรุ่งนี้ต้องตื่นไปโรงเรียนแต่เช้า
ตั้งใจเรียนนะลูก เดี๋ยวตอนเย็นย่าจะมารับ
ขอบคุณนะคะคุณย่าที่มารับส่งหนูทุกวันเลย ไหนจะช่วยสอนการบ้านปลุกหนูตอนเช้า แถมยังรีดชุดนักเรียนให้หนูอีก
ไม่เป็นไรหรอกลูก อะไรที่แบ่งเบาภาระแม่เขาได้ ย่าก็ทำ มันไม่ได้หนักหนาอะไร
พูดถึงแม่แล้วก็เซ็ง ไม่เคยจะมารับส่งหนูเลย ขนาดที่โรงเรียนมีกิจกรรมแม่ก็ไม่เคยมา มีแต่ย่ามาคนเดียว
อย่าไปว่าแม่เขาเลย แม่เขายุ่ง หนูเข้าโรงเรียนไปเถอะ ย่าไปก่อนนะ
ย่าอย่าลืมกินข้าวเช้านะ
ถ้าแม่เขาให้ย่ากินน่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีจ้า
คุณย่า ย่า ย่า คุณครูคะ ช่วยย่าหนูด้วยค่ะ
แล้วย่าหนูเป็นอะไรอ่ะชิต้า
ย่าหนูเป็นลมค่ะ สงสัยเพราะไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เมื่อวาน
ตายแล้ว แล้วทำไมไม่กินล่ะป้าป้าป้าเดี๋ยวครูพาไปห้องพยาบาลก่อน
กีตาร์ นี่ย่าอยู่ที่ไหนเนี่ย
ห้องพยาบาลที่โรงเรียนหนูเองค่ะ ย่าเป็นลมอยู่หน้าโรงเรียนหนูกับครูเลยพามาที่ห้องพยาบาล
ตายจริง แล้วนี่ย่าหลับไปนานไหมเนี่ย
เกือบชั่วโมงเลยค่ะ ดื่มนมก่อนนะคะ มีขนมปังด้วย คุณครูฝากมาให้คุณย่าค่ะ กินซะหน่อยนะคะ จะได้มีแรง
โอ้โห ฝากขอบคุณคุณครูของหนูด้วยนะ
เป็นเพราะแม่คนเดียวเลยที่ไม่ให้ย่ากินข้าวจนย่าต้องเป็นลมแบบเนี้ย
อย่าไปว่าแม่เขาเลยลูก ย่าน่ะไม่อยากให้หนูทะเลาะกับแม่นะลูก
แต่หนูก็ไม่อยากให้แม่ทำกับย่าแบบนี้นะคะ ถึงเวลาแล้วที่หนูต้องทำอะไรบางอย่าง
หนูจะทำอะไรเหรอกีตาร์
หนูปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้แล้วล่ะค่ะ
กีตาร์หนูจะไปฟ้องพ่อนะลูกก็เดี๋ยวพ่อกับแม่เขาทะเลาะกัน
ถ้าย่าไม่ให้หนูฟ้องพ่อ หนูก็จะไม่ฟ้องค่ะ แต่หนูจะใช้วิธีของหนู
ชีต้า หยิบจานโดนัทในครัวมาให้แม่หน่อยลูก
ค่ะแม่
ชีต้า นี่มันอะไรอ่ะลูก
ก็วันนี้วันหยุด แม่ไม่ได้ทำงานเนี่ยคะ
มันหมายความว่าไงอะลูก มันเกี่ยวอะไรกับที่แม่ไม่ได้ทำงาน แล้วกระดาษหนังสือพิมพ์ห่อโดนัทชิ้นเดียวเนี่ยลูก
ก็หนูเห็นแม่ทำแบบนี้กับคุณย่า เพราะคุณย่าไม่ได้ทำงานไงคะ
ชีต้า
อะไรนะ
เออ คุณคะ อย่าไปฟังลูกเลยค่ะ ลูกพูดจาเหลวไหลอะ
หนูไม่ได้พูดจาเหลวไหลนะ แล้ววันนี้แม่จะกินข้าวกับน้ำปลาหรือเปล่าคะ เพราะวันนี้แม่ไม่ได้ทำงาน เหมือนที่แม่ให้ย่ากินข้าวกับน้ำปลาอย่างเดียว เพราะคุณย่าไม่ได้ทำงาน
ชีต้า แม่บอกให้เงียบ
นี่แอน ที่ลูกพูดนี่เป็นเรื่องจริงเหรอ คุณให้แม่ผมกินข้าวกับน้ำปลาเหรอแอน
บางมื้อแม่ก็ให้ย่ากินแต่น้ำเปล่า เมื่อวานนี้ย่าไปส่งหนูที่โรงเรียนถึงกับเป็นลมเพราะย่าไม่ได้กินข้าว
อะไรนะ
ชีต้า แม่บอกให้เงียบไง
คุณอย่างเงียบไปเลย แม่ครับ เรื่องจริงเหรอครับ ที่แอนให้แม่กินข้าวกับน้ำปลาครับ
เออคือว่า
แม่ แม่เป็นคนสอนหลานให้พูดแบบนี้ใช่ไหม ทำไมแม่สอนหลานแบบนี้อ่ะ
คุณเงียบไปเลยแอน
ย่าไม่ได้บอกหนูหรอกค่ะ เพราะย่ากลัวพ่อกับแม่จะทะเลาะกัน แต่หนูเป็นคนบอกเอง เพราะหนูสงสารย่า ถึงย่าจะหาเงินไม่ได้ แต่ย่าก็สอนการบ้านหนู ดูแลหนู ไปรับส่งหนูที่โรงเรียน ใส่ใจหนู มากกว่าแม่ซะอีก
ชีต้า นางลูกไม่รักดี
หยุดเลยนะแอน ลูกไม่ได้ทำอะไรผิด คุณนั่นแหละที่ผิด คุณขอโทษแม่ผมเดี๋ยวนี้ แม่เราสองคนขาดกัน
คุณ คุณจะทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ เราสองคนมีลูกด้วยกันน่ะ คุณจะทำให้ครอบครัวเราแตกแยกเหรอคะ
ถ้าคุณไม่ให้เกียรติแม่ผม ไม่เคารพแม่ผม แล้วเราสองคนจะอยู่ด้วยกันได้ยังไงล่ะแอน คุณขอโทษแม่ผมเดี๋ยวนี้
คุณ ฉ- ฉันขอโทษก็ได้ แม่คะ ฉันขอโทษนะคะ แต่ว่าแม่ช่วยบอกลูกชายแม่หน่อยได้ไหมอะ ให้ยกโทษให้หนูหน่อยได้ไหมแม่
แม่ยกโทษให้ก็ได้ แม่แก่แล้ว ไม่มีแรงจะไปโกรธไปเกลียดใครเขาหรอก แต่ความจริงอ่ะ แม่ก็เป็นภาระของพวกเธอจริงๆ
ไม่จริงหรอกครับแม่ แม่คลอดผมมา เลี้ยงผมจนโต ส่งผมเรียนจนจบ ให้ผมมีงานทำดีๆ ให้มีเงินเลี้ยงครอบครัว ถ้าไม่มีแม่เนี่ย ก็คงไม่มีผมในวันนี้ คุณรู้เลยนะแอน ถ้าไม่มีแม่ผม ก็คงไม่มีผมในทุกวันนี้ คนที่เป็นสามีของคุณ เป็นพ่อของลูกคุณ ถ้าคุณรักผมนะ ได้โปรดเถอะแอน ช่วยเคารพแม่ผมหน่อยได้ไหม
แม่ หนูขอโทษนะแม่ แม่ให้อภัยหนูได้ไหม แม่อย่าโกรธหนูเลยนะ ขอให้หนูอ่ะได้ทำตัวเป็นลูกสะใภ้ที่ดีกว่านี้นะแม่นะ
เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะลูก